ทำไมต้องเดินป่า การเดินป่าไม่ใช่แค่การก้าวไปตามทาง แต่คือการชาร์จแบตให้กับหัวใจและจิตวิญญาณของเรา มีงานวิจัยมากมายบอกว่า ธรรมชาติสีเขียวช่วยคลายเครียดได้อย่างมหาศาล ช่วยฟื้นฟูสมาธิทำให้เรามีแรงใจกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน และการเดินป่ายังได้ทั้งการออกกำลังกายท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ แถมยังสนุกเหมือนการผจญภัยเล็กๆ ที่เราไม่วันลืม แต่ก่อนเข้าป่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมตัว โบราณมีคำพูดไว้ว่า คืบก็ป่า ศอกก็ป่า หมายความว่า ในป่าพลาดแล้วมักย้อนกลับไม่ได้ เพราะที่นั่นไม่มีร้านค้า ไม่มีบ้านคน ไม่มีใครช่วยเราได้ทันที ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเตรียมพร้อมและความไม่ประมาทเท่านั้น ก่อนเดินป่า เราควรมีเวลาเตรียมตัวอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ เพื่อหาซื้ออาหาร เตรียมอุปกรณ์ ศึกษาเส้นทาง เพราะถ้าลืมอะไรไป ในป่าไม่มีให้ซื้อ และความผิดพลาดเล็กๆ อาจกลายเป็นอันตรายใหญ่หลวง โดยเฉพาะเรื่องการจัดของ ถ้าไปทำวันสุดท้าย เราจะเหนื่อย นอนน้อย พอรุ่งเช้าต้องเดินป่า ร่างกายก็ไม่พร้อม และที่แย่ไปกว่านั้น มักจะลืมของสำคัญบางอย่างไปเสมอ อีกเรื่องที่สำคัญที่สุดคือ ร่างกาย ในป่าเราต้องใช้อวัยวะทุกส่วนไม่มีหยุดพัก มือเท้าเข่าทั้งหมดต้องพร้อมใช้งาน โดยเฉพาะเท้าและหัวเข่า เพราะมันต้องทำงานไม่หยุด ไม่ว่าจะเดินขึ้นหรือเดินลง ก่อนออกเดินป่า ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่า เท้าไม่มีแผล ไม่มีเจ็บ รองเท้า ถุงเท้า และถุงกันทาก ต้องใส่แล้วสบาย เวลาลงเขา เล็บเท้าห้ามชนหัวรองเท้าเด็ดขาด ถ้าเจ็บแม้เพียงเล็กน้อย เดินไปเรื่อยๆ มันจะหนักขึ้น จนบางทีเดินไม่ได้ และกลายเป็นภาระให้กับเพื่อนร่วมทาง เล็บมือเล็บเท้าก็ต้องตัดให้พอดี ไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไป เพราะในป่าแค่เล็บหักเล็บฉีกก็คือปัญหาใหญ่แล้ว และที่สำคัญก่อนเข้าป่าควรถามคนพื้นที่ก่อนเสมอ ถามว่าเจ้าที่เจ้าทางชื่ออะไร ศาลอยู่ที่ไหน เพราะถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิด บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจช่วยเราได้ ผมเองเคยหลงป่าหลายครั้งในสมัยก่อน โดยเฉพาะครั้งหนึ่งที่ภูสอยดาว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นมั่นใจมาก มีไฟฉายถึงสามกระบอก แต่พอหยิบมาใช้ ถ่านดันหมดหมดทุกกระบอก กลางคืนมืดสนิท มองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง ผมได้แต่นั่งอยู่ตรงสันเขาและพนมมือ ไหว้เจ้าพ่อภูสอยดาว ขอให้ท่านช่วย ไม่นานนัก ลูกหาคนหนึ่งก็เดินย้อนกลับมา เขาเอาเทียนมาให้สองเล่ม ผมจุดเทียนแล้วเดินลงเขาคนเดียว ทั้งที่รู้ว่าถ้าเทียนดับเมื่อไหร่ ผมจบแน่ แต่น่าแปลกว่าตลอดทางเทียนไม่เคยดับเลย จนกระทั่งถึงศาลเจ้าพ่อภูสอยดาว ตอนนั้นเองมีลมวูบใหญ่พัดผ่านหลัง เหมือนบอกว่าส่งถึงที่แล้วนะลูก ก้าวแรกที่เหยียบถนนราดยาง น้ำตาผมไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นการเดินป่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เราต้องรู้จักภัยในป่า ทั้งจากสัตว์ร้าย แมลง แม้แต่โรค ยุง เห็บ ทาก แค่สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็ทำให้เราแย่ได้ บางพื้นที่ยังมีช้างป่า เสือ หรือแม้แต่สิ่งเร้นลับที่เรามองไม่เห็น และอย่าลืมภัยธรรมชาติ น้ำป่า ลมแรง หรือฝนกลางคืน สิ่งเหล่านี้หากไม่รู้ล่วงหน้า อาจทำให้คืนนั้นนอนไม่ได้ทั้งคืน ผมเองเคยไปนอนกลางเต็นท์บนดอยผ้าห่มปก โชคดีที่คนขายอาหารเตือนว่า กลางคืน ลมจะแรงมากจากหน้าผา ผมเลยเลือกกางเต็นท์ตรงที่มีต้นไม้บัง และคืนนั้นหลับสบายทั้งคืน แต่เพื่อนๆที่กางเต็นท์รับลม ทั้งเต็นท์พัง ทั้งคืนนอนไม่ได้ เลย นี่แหละคือเสน่ห์ของการเดินป่า มันเต็มไปด้วยบทเรียน เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิด ธรรมชาติให้ทั้งความสุข ความสงบ และความท้าทาย และถ้าเราพร้อม การเดินป่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เราไม่วันลืมเลย ตอนต่อไปผมจะเล่าให้ฟังลึกกว่าเดิม เกี่ยวกับเคล็ดลับเอาตัวรอดในป่า และสิ่งที่คุณห้ามพลาดถ้าคิดจะก้าวเท้าเข้าสู่เส้นทางสายเขียว